มาถึงตอนที่ สี่ ของโมดูล หก แล้วค่ะ เราจะเปลี่ยนจากเรื่องของการตลาดดิจิทัลไปสู่เรื่องที่มันคล้ายคลึงกันเกี่ยวเนื่องกันค่ะ นั่นคือเทคโนโลยีและนวัตกรรมในธุรกิจการท่องเที่ยวและขนส่งทางอากาศค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่เน้นมองว่าเฮ้ยน่าสนใจอ่ะ เพราะเป็นเรื่องที่ครอบคลุมกว้างไกลกว่าเยอะเลยค่ะ แล้วรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ราชพรก็เขียนไว้ในหน่วยได้น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ชวนให้ไปติดตามอ่านกันนะคะ ในวันนี้ก็จะเล่าให้ฟังอย่างย่อๆก่อนค่ะ ว่ามีอะไรมาเกี่ยวข้องบ้างเทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ เป็นสองคำซึ่งบางทีเราอาจจะรู้สึกมันคล้ายคลึงกัน แต่จริงๆมันต่างกันนะ เทคโนโลยีคือความรู้ด้านวิทยาการนะคะ ด้านวิทยาศาสตร์นะคะ ความรู้ศาสตร์ต่างๆนะคะ ซึ่งมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะคะ ขณะที่นวัตกรรมคือการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อสร้างสิ่งใหม่ที่มีคุณค่ามากขึ้นนะคะสำหรับตัวเองก็คิดว่านวัตกรรมมันค่อนข้างต้องอาศัยเทคโนโลยีล่ะ แต่ก็บางส่วนของนวัตกรรมก็ไม่ได้ใช้เทคโนโลยีก็มีค่ะนะคะ แล้วเราในฐานะลูกค้าผู้บริโภคนะคะ หรือผู้ใช้บริการในธุรกิจท่องเที่ยวและธุรกิจขนส่ง เราก็ถือว่าเราใกล้ชิดกับคำว่านวัตกรรมค่ะ แต่ก็อ้างอิงกับเทคโนโลยีด้วย เพราะนวัตกรรมใหม่ก็มักมีเทคโนโลยีใหม่มาประกอบมารองรับค่ะ มาดูเรื่องของการพัฒนาอุตสาหกรรมนะคะ หนึ่งจุดศูนย์ ไปถึง สี่จุดศูนย์ ค่ะ ที่ผ่านมานะคะ เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆ มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างค่ะ หนึ่งจุดศูนย์ ต้องบอกว่าเป็นยุคเริ่มต้นนะคะ ของการนำเทคโนโลยีต่างๆ มาใช้เพื่อสร้างนวัตกรรมค่ะ ซึ่งมักจะอ้างอิงกับเครื่องจักรที่มีขนาดใหญ่ เครื่องจักรไอน้ำนะคะ เพื่อมาเพิ่มการผลิตลดการใช้คนให้ให้น้อยลงอ่ะนะคะ เพื่อผลิตได้รวดเร็วขึ้น นี่คือ หนึ่งจุดศูนย์ ค่ะ เป็นยุคเริ่มต้น จะเรียกว่าเป็นยุคเริ่มต้นของปฏิวัติอุตสาหกรรมก็ได้ค่ะ ซึ่งการผลิตนะยังไม่ได้เยอะมากมาย แต่ว่าก็เริ่มมีมีประสิทธิภาพที่ดีขึ้น มา สองจุดศูนย์ ค่ะ เราเริ่มทำสิ่งที่เรียกว่า mass production ได้มากขึ้นค่ะนะคะ ยุคนี้เป็นยุคที่เราเริ่มผลิตได้มากขึ้นนะคะ ถ้าไปลิงก์กับการตลาดก็คือว่ายุคนี้ product เริ่มเริ่มมีเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็เน้นเรื่องคุณภาพค่ะ ทำยังไงคุณภาพจะดีขึ้นนะคะ ก็มีการนำเอาเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับการผลิตโดยอัตโนมัติเข้ามาเกี่ยวข้องขึ้น ลดการใช้แรงงานคนเพื่อลดความผิดพลาดค่ะนะคะ ยุคนี้ก็เป็นยุคที่เราผลิตรถยนต์ออกมาได้หลายคันนะคะ เอามาแปะยี่ห้อได้หลายยี่ห้อนะคะ ได้เริ่มจะผลิตได้เพียงพอความต้องการละ พอมาถึงยุคอุตสาหกรรม สามจุดศูนย์ ค่ะนะคะ ก็เป็นยุคที่ใช้เครื่องจักรทันสมัยมากขึ้นค่ะ อาจจะมีหุ่นยนต์อัตโนมัตินะคะ มีการมีการใช้เครื่องจักรที่แบบมีความเชี่ยวชาญชำนาญมากขึ้นนะคะ ลดการใช้แรงงานคน ลดการผิดพลาดจริงๆนะคะ เข้าสู่ยุคที่เรียกว่าอุตสาหกรรมก้าวหน้าค่ะมาถึงยุค สี่จุดศูนย์ นะคะ เทคโนโลยีก้าวหน้าก้าวไกลกว่านี้ค่ะ เรามีการใช้เทคโนโลยีดิจิตอลและอินเทอร์เน็ตเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ยุคนี้เครื่องจักรจะมีความไม่ใช่แค่ผลิตได้เก่งอย่างเดียวค่ะ มีความฉลาดด้วยนะคะ ก็คือยุคในปัจจุบันเนี่ยแหละค่ะ ที่ industry เข้ามาสู่ยุค สี่จุดศูนย์ ค่ะ ดังนั้นคือความก้าวหน้านะคะ ที่พัฒนาของเทคโนโลยีไปพร้อมๆกับนวัตกรรมค่ะ นะคะ ทีนี้หลายคนก็เลยอยากรู้ค่ะว่าในแง่ของเทคโนโลยีที่พัฒนามาถึงขนาดนี้นะคะ ซึ่งเนคิดว่ามาถึงจุดที่เรียกว่า ค่อนข้างพัฒนามาก้าวไกลมากๆแล้วค่ะ นวัตกรรมมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาดูประเภทของนวัตกรรมค่ะ นะคะ ชวนดูค่ะ นวัตกรรมแบ่งได้หลายอย่างค่ะนะคะ ถ้าแบ่งตามเป้าหมายนะคะ อาจจะเป็นนวัตกรรมของผลิตภัณฑ์ก็ได้ค่ะนะคะ เราก็จะเห็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ซึ่งมีนวัตกรรมใหม่ๆนะคะ พัดลมไม่ต้องมีใบพัดก็ได้นะคะ เครื่องดูดฝุ่นไม่ต้องมีไม่ต้องทิ้งไม่ต้องทิ้งฝุ่นก็ได้นะคะนะคะ นี่คือผลิตภัณฑ์ใหม่ๆค่ะที่ทันสมัยมากขึ้น รถยนต์ที่ไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้ นี่คือนวัตกรรมด้านผลิตภัณฑ์ค่ะ มาถึงนวัตกรรมด้านกระบวนการค่ะ เราก็มีกระบวนการที่เป็นนวัตกรรมเหมาะกับพวกธุรกิจบริการเลยค่ะ หลายอย่างที่เราพัฒนาขึ้น อย่างที่ได้บอกค่ะ บางนวัตกรรมไม่ได้พึ่งเทคโนโลยีก็ได้นะคะ อย่างเช่น นวัตกรรมการการ สั่งอาหารนะคะ ที่เราสั่งผ่านแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็แล้วก็คนสามารถไปส่งให้ที่บ้าน นี่คือกระบวนการใหม่ที่เราไม่ต้องไปที่หน้าร้านอีกต่อไปนะคะ นี่ก็คือประเภทหนึ่งของนวัตกรรมค่ะ แบ่งตามเป้าหมาย นอกจากนี้ยังแบ่งตามระดับการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ เปลี่ยนแปลงแบบเฉียบพลันทันทีนะคะ กับเปลี่ยนแปลงแบบค่อยเป็นค่อยไปค่ะนะคะ อย่างเฉียบพลันทันทีมันก็มักจะมีสถานการณ์แวดล้อมที่บังคับให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เรื่องของสถานการณ์การมีอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะคะ ที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีตรงนี้ขึ้น ก็เกิดการนวัตกรรมที่มันเฉียบพลัน คือเราก็เลิกเปลี่ยนนะคะ จากโทรศัพท์บ้านเป็นโทรศัพท์มือถือ จากโทรศัพท์มือถือเป็นสมาร์ทโฟนนะคะ หรือยุคปัจจุบันนะคะ เราไม่ต้องทำงานที่บ้านก็ได้ เราไม่ต้องทำงานที่ทำงานก็ได้ เออ เราไปทำงานที่บ้านก็ได้ เพราะสถานการณ์ไวรัสที่แพร่ระบาดอยู่ แล้วก็เกิดนวัตกรรมเฉียบพลันเลยค่ะ ทุกอย่างควร adopt นวัตกรรมใหม่ขึ้นมาทันที หรือค่อยเป็นค่อยไป ค่อยเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ ก็เป็นนวัตกรรมที่พัฒนาไปเรื่อยๆ อย่างเทคโนโลยีที่ใช้ในสื่อการเรียนการสอนอย่างเงี้ยค่ะ ก็พัฒนาเปลี่ยนแปลงไปให้มันดีให้มันทันสมัยมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือเป็นระดับการเปลี่ยนแปลงค่ะหรือเป็นตามขอบเขตธุรกิจก็ได้นะคะ อย่างเช่นขอบเขตธุรกิจบางอันนะคะ ก็เป็นนวัตกรรมเรื่องเทคโนโลยีล้วนๆเลยค่ะนะคะ อย่างธุรกิจปัจจุบันนะคะ ธุรกิจด้าน ด้าน Data ด้าน ไอ ที อย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีทั้งนั้นเลยค่ะนะคะ หรือเป็นนวัตกรรมเรื่องฐานความรู้การบริการก็ได้ อย่างธุรกิจท่องเที่ยวอย่างเราอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะมีนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับการบริการเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะขึ้นมากมายค่ะนะคะ เรามีการบริการที่ดีมากขึ้น มีการเก็บข้อมูลลูกค้า มีการมีนวัตกรรมขั้นตอนต่างๆที่ลดการผิดพลาดมากขึ้น หรือนวัตกรรมที่เป็นความคิดสร้างสรรค์ก็ได้ค่ะ เราอาจจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆมา ซึ่งมาเกิดมาเป็นนวัตกรรมค่ะนะคะ เป็นความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆที่ทำให้ชีวิตคนดีมากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ขอบเขตผลกระทบค่ะนะคะ นวัตกรรมขอบเขตผลกระทบก็คือขอบเขตผลกระทบในเรื่องของเทคโนโลยีชัดเจนเลยค่ะนะคะ นวัตกรรมนั้นมีผลกระทบให้เราใช้เทคโนโลยีใหม่ๆค่ะ อย่างปัจจุบันแน่นอนค่ะ อาจารย์ผู้สอนทุกคนนะคะ เก่งในการใช้เทคโนโลยีการสอนออนไลน์กันมากขึ้นเลยค่ะนะคะ เพราะนี่คือนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงชีวิตเรานะคะ ทั้งผู้เรียนทั้งผู้สอน หรือเปลี่ยนแปลงเรื่องการบริหารจัดการค่ะ เราก็เอานวัตกรรมมาใช้ในการบริหารจัดการนะคะ เรามีระบบการบริหารแบบ แบบสมัยใหม่นะคะ มี โอ เค อาร์ นะคะ มี Lean นะคะ พวกนี้เอามาใช้ในการบริหารค่ะนะคะ พวกนี้ก็จะเป็นในแง่ของขอบเขตผลกระทบว่ากระทบกับเรื่องของเทคโนโลยี ที่เราเปลี่ยนจากเทคโนโลยีหนึ่งเป็นเทคโนโลยีหนึ่งหรือเป็นเรื่องของการบริหารจัดการค่ะ หรือแรงขับเคลื่อนค่ะ นวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากแรงขับเคลื่อน ก็คือเทคโนโลยีเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนค่ะนะคะ อย่างเช่นตอนนี้เราจะก้าวสู่ยุค ห้าจี ค่ะ โทรศัพท์มือถือหรือนวัตกรรมใหม่ๆที่สร้างสรรค์ขึ้นมาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตต่างๆ ก็ต้องรองรับ ห้าจี อย่างเงี้ยค่ะ นี่คือแรงขับเคลื่อนที่เกิดขึ้นจากเทคโนโลยี หรือปัจจุบันนะคะเรามีเรื่องของ artificial intelligence ค่ะ พวกนี้ก็เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะทำให้เรื่องของการวิเคราะห์ Data อะไรต่างๆ เราก็ต้องฝังอัลกอริทึมของ เอ ไอ เข้าไปด้วย หรือความต้องการของผู้บริโภคค่ะ โอ้ อันนี้ถูกใจการตลาดค่ะแน่นอนนะคะ ความต้องการผู้บริโภคเปลี่ยนนะคะ Product ก็เปลี่ยน นวัตกรรมต่างๆ ก็เปลี่ยนค่ะ เราเปลี่ยนไปตามความต้องการจริงๆ ตอนนี้ผู้บริโภคนะคะ ต้องการความปลอดภัยนะคะ มากมากมากมายเลยนะคะ ดังนั้นแรงขับเคลื่อนนี้ทำให้เกิดนวัตกรรมมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการใช้ชีวิตต่างๆ การทำงานนะคะ การอยู่บ้านนะคะ พวกนี้มีแรงขับเคลื่อนเลยค่ะ ว่าเราจะต้องมีผลิตภัณฑ์มารองรับนะคะ หรือผสมผสานค่ะนี่ว่าอันนี้ก็สำคัญค่ะ เพราะว่านี่เชื่อว่าความต้องการเนี่ยเป็นที่มาที่ทำให้เทคโนโลยีเปลี่ยนค่ะ สตีฟ จ็อบส์ก็บอกค่ะ บอกว่า customer experience is first ค่ะ เทคโนโลยี come after ค่ะนะคะ ดังนั้นเนี่ยเชื่อเรื่องของการผสมผสานอยู่เหมือนกันค่ะ ว่าเป็นที่มาที่ทำให้เกิดนวัตกรรมค่ะ ดังนั้นกระบวนการพัฒนานวัตกรรมนะคะโอ้สไลด์นี้ชอบมากๆนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญค่ะนะคะในการพัฒนานวัตกรรม อย่าพัฒนาเพียงเพราะเรามีเทคโนโลยีใหม่ อย่าพัฒนาเพียงเพราะเรามีไอเดียใหม่ค่ะ สิ่งหนึ่งที่คำหนึ่งที่สำคัญและเป็นรากฐานคือคำว่า insight ค่ะ คือเราต้องมีความรู้ความเข้าใจจริง ๆ ว่ามีความต้องการเกิดขึ้น มีปัญหาเกิดขึ้นค่ะ มี insight นำไปสู่เรื่อง problem ค่ะ ว่าอะไรดังนั้นเราต้องพัฒนานวัตกรรมเพื่อตอบสนองปัญหาอะไรค่ะนะคะ แล้วเราพัฒนาสิ่งที่เรียกว่า solution ขึ้นมาค่ะ นวัตกรรมนี้มันต้องเป็นทางในการแก้ปัญหาค่ะนะคะ ไม่ใช่ทำให้มีเป็นปัญหามากขึ้นนะคะ บางนวัตกรรมจะใช้ยากขึ้นมานะก็ไม่เรียกนวัตกรรมนะคะทำเป็นปัญหาปัญหาเหนือปัญหาอีกไม่เอานะคะ ดังนั้นต้องแก้ให้มันง่ายขึ้นทำให้ชีวิตเราดีขึ้นมีคุณค่ามากขึ้นค่ะ นี่คือ solution ค่ะ ซึ่งตรงนี้เราอาจจะพัฒนาในรูปแบบ prototype นะคะเพื่อเพื่อออกมาทดสอบว่ามันตอบโจทย์ได้จริงหรือเปล่า แล้วหลังจากนั้นเราจะไป validate ว่ามันมีผลต่อทางธุรกิจไหม เอาไปขยายเป็นธุรกิจได้หรือเปล่าค่ะ สมมุติอย่างเช่นนะคะ ถ้ายกตัวอย่าง เช่นเรามี insight ว่าคนเนี่ยเบื่อมากเลยกับการรอคอยการเช็คอินโรงแรมค่ะ รู้สึกว่ามันเป็น pain point มันเป็นอะไรที่โหมันเสียเวลา เป็นช่วงน่าหงุดหงิดนะคะ problem ก็คือว่าให้ทำยังไงเราจะลดเวลาในเรื่องของการรอคอยเช็คอินได้นะคะ solution อาจจะมีได้หลายแบบถูกไหมคะ เราอาจจะเช็คอิน auto มาตั้งแต่ที่บ้านได้ไหม เช็คอินผ่านเว็บไซต์ได้ไหม หรือมีเครื่องเช็คอินได้ไหม นะคะหรือเพิ่มพนักงานในการรับเช็คอินที่หน้าโรงแรมได้ไหม คุณคิด solution ได้หลายแบบค่ะ แล้วลองมา test ค่ะ แล้วสุดท้ายเอามาทำเป็น business model ค่ะ อะไรที่ validate อะไรที่เป็นไปได้มากที่สุดค่ะ เพื่อจะเอาตรงนี้มา launch จริงค่ะ แน่นอนราคาแต่ละวิธีก็ไม่เหมือนกันถูกไหมคะ เพิ่มพนักงานค่าหัวพนักงานคนนึงก็อาจจะมีราคาระดับหนึ่ง การตั้งเครื่องเช็คอินเครื่องเช็คอินราคาเท่าไหร่ล่ะ การ plug in เข้าไปในเว็บไซต์ให้เช็คอินราคาเท่าไหร่นะคะ แล้วนอกจากนี้ดูเรื่องอื่นด้วยนะคะ ว่าความชอบใจของลูกค้าชอบไหมนะคะ แล้วก็รวมถึง ในแง่ที่ว่ามีความปลอดภัยไหมนะคะ ไม่ใช่ใครแอบมาเช็คอินได้ไหมนะคะ อันนี้ก็คำนึงถึงหลายส่วนค่ะว่าสุดท้ายมันจะเป็น business model อย่างไรค่ะ นี่ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ กระบวนการพัฒนานวัตกรรม ถ้าจะต่อยอดกราฟนี้นะคะ ก็จะเสนอว่าให้มัน loop กลับไปได้อีกค่ะ เพราะการพัฒนามันต่อเนื่องนะคะ ไม่สิ้นสุดนะคะ ดังนั้นมัน loop กลับไปที่ Insight ได้อีกค่ะ ถ้าเรามี Insight ใหม่ๆ มี problem ใหม่ๆ เราก็พัฒนา solution ต่อไปเรื่อยๆค่ะนะคะ ดังนั้นแนวโน้มกลยุทธ์ด้านเทคโนโลยีในในการสร้างนวัตกรรมนะคะ เราต้องมีคนเป็นศูนย์กลางค่ะนะคะ ซึ่งคนในที่นี้เป็นใครไม่ได้นะคะ คนนั้นก็คือคนใช้นวัตกรรมค่ะ ก็คือลูกค้าผู้ใช้บริการของเรานั่นเองค่ะนะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ถ้าสิ่งไหนที่เราสร้างขึ้นเราต้องทำให้ชีวิตคนดีขึ้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะเทรนด์ใหม่ๆ ก็คือว่าความเป็นอิสระต่อสถานที่ค่ะนะคะ เราต้องสามารถทำเทคโนโลยีที่ทำให้คนสามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะนะคะ เหมือนมหาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชตอนนี้นะคะทำให้ทุกคนสามารถเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาอยู่ที่ไหนยังไงก็เรียนได้ แล้วปัจจุบันเรามีเทคโนโลยีใหม่คือการสอบออนไลน์ด้วยค่ะ แต่สอบได้ทุกที่เออนะคะ ซึ่งน่าสนใจมากๆค่ะนะคะ และนอกจากนี้ก็ปรับตัวรองรับสถานการณ์ค่ะนะคะ อันนี้ก็ชัดเจนค่ะสถานการณ์เปลี่ยนนะคะ เราต้องมีนวัตกรรมมารองรับค่ะนะคะ เหมือนปัจจุบันนี้ชัดเจนมากๆนะคะ โควิดมานะคะ เราต้องทำอะไรนวัตกรรมใหม่ ๆ ให้เกิดขึ้นค่ะ บางครั้งเนี่ยยังเน้นย้ำเลยนะคะ ว่านวัตกรรมบางทีปรับตัวก่อนหน้าสถานการณ์จะมายิ่งดีเลยค่ะ ถ้าเรามองเห็นว่าสิ่งนี้มันจะมาแน่ๆ คนที่เก่งในเรื่องนวัตกรรมเขาจะคิดก่อนเลยค่ะ อย่างตัวอย่างเช่นสตีฟ จ็อบส์ตอนคิดเรื่อง iPhone ค่ะ คิดก่อนเลยค่ะว่าอินเทอร์เน็ตมันจะมาแน่ๆ ดังนั้นเขาออกคำสั่งเลยค่ะ ให้ทีมวิศวกรบอกเลย you ต้องคิดนะคะ เครื่องที่สามารถเช็คอีเมลได้ในห้องน้ำในขนาดเท่าฝ่ามือ เพราะอินเทอร์เน็ตจะมาทุกที่แน่ๆ ลอยอยู่ในอากาศแน่ๆค่ะ นี่คือการปรับตัวเพื่อรองรับหรือก่อนหน้าสถานการณ์ที่จะมาค่ะ แล้วต้องยืดหยุ่นพอที่จะปรับเปลี่ยนนะคะ เมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนไปด้วยค่ะ ดังนั้นหน่วยนี้อย่างที่บอกค่ะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะคะ อยากให้ไปติดตามนะคะ เนื้อหาในหน่วยด้วยนะคะสำหรับเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมในธุรกิจการท่องเที่ยวและขนส่งทางอากาศ แอะแอะแต่ยังไม่จบค่ะ เรายังมีตอนที่ ห้า ค่ะ จะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับกรณีศึกษาและบทความที่อยู่ในหน่วยนี้ด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะกับตอนที่ ห้า ของโมดูล หก ค่ะ